สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกล้วยทอด ไปอาชาช็อปมา ไปได้กล้วยน้ำว้าบ้านเรามาหนึ่งหวี ได้มะพร้าวมาหนึ่งลูก นานๆเขาจะเอามาขาย ทำครั้งแรก ว่าจะออกมารสชาติเหมือนที่ตลาดบ้านเราหรือเปล่า ปกติวิก็จะใช้แต่กล้วยหอมทำ ส่วนผสมก็ง่ายๆ กล้วย มะพร้าว แต่ต้องขูดก่อนมะพร้าว น้ำปูนใสหนึ่งถ้วย แป้งสาลี่แป้งเค้กของเรานี่แหละหนึ่งถ้วย แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย เกลือ นิดหน่อย งา จะใช้งาดำงาขาวก็ได้ อันนี้วิเอารวมกันสองสี กะทิ ก่อนอื่นวิก็จะมาขูดมะพร้าวก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆรู้จักชื่อบอกวิหน่อย เขามีสองด้านแบบนี้ด้วย อ๋อ เป็นเส้น แต่วิจะเอาแบบเส้น แม่ให้มาตอนไปเมืองไทย แต่ไม่เคยใช้เลยนะ ปกติก็จะซื้อมะพร้าวแช่แข็งที่อาแชช็อปมา เดี๋ยวชิมดูรสก่อน รสเขายังโอเค ไม่สดเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ เตรียมส่วนผสมกันเลย แป้งสาลี่หนึ่งถ้วย แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย น้ำตาลหนึ่งถ้วย น้ำปูนใสหนึ่งถ้วย งาสองช้อน เกลือนิดหน่อย กะทิสองช้อน มะพร้าว คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากัน เขาดูแห้งไปวิก็จะเติมน้ำเปล่า ตวงไว้ถ้วยนึงแต่เราค่อยๆเติม น้ำเปล่าแค่ครึ่งถ้วยพอ ส่วนผสมของแป้งก็คนเข้ากันได้ที่แล้ว เติมน้ำมันใส่หม้อแล้วก็เปิดไฟ วิใช้หม้อเล็กเพราะว่าจะให้น้ำมันท่วมกล้วยที่เราทอดลงไป แล้วก็มาปอกกล้วยเลย อันนี้ดูเหมือนเขาจะสุกไป วิจะผ่าสามชิ้นพอ วิจะเอาลงไปทีละสองลูกพอ ถ้าเราทำไว้เยอะผ่าไว้เยอะกล้วยเขาก็จะดำแล้วก็จะเละ วิจะทอดแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งจะเก็บไว้ทำขนม มาอยู่นี้หลายปีแล้วเพิ่งจะเห็นกล้วยน้ำว้าสดๆ ครั้งแรกที่มาขาย สั่งออนไลน์ก็ได้แต่ก็แพงมาก อันนี้เขาขายกิโลละ 6 ยูโร วิก็จะเอาช้อน ค่อยๆ เขี่ยแป้ง ให้เขากลบกล้วย น้ำมันยังไม่ร้อนรอก่อน น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยววิลองดูก่อน โอเค กำลังได้ที่เลย เอาใส่ไปเลย มือใหม่หัดทำ <laughs> วิลืมเอาผ้ารองก้นถัง เอาผ้ารองก้นกะละมัง เพราะว่าหัวแก๊สเราจะโดนกะละมังขูดจะเป็นรอย กล้วยทอดสีเหลืองสวย เสร็จแล้ว คราวหน้าจะเอาชิ้นเล็กกว่านี้ ดูเหมือนเขาชิ้นใหญ่ไป โอ้ย ใช้ตะเกียบไม่เก่ง เศษกล้วยตกก็เอาขึ้น เดี๋ยวเขาไหม้ เดี๋ยววิจะชิมดูอันนี้ เริ่มเย็นละ อร่อย กรอบ ใช้ได้ เดี๋ยวทอดต่อให้เสร็จค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออก กล้วยทอดก็เสร็จแล้ว เหลืองกรอบอร่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ